สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวลาวบ่าวอุดรจ้า คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเอายอดท้าวเด้อจ้า เอายอดท้าวไปแกงเนาะจ้า นี่เด้อจ้า ต้นท้าวต้นนี้เนาะจ้า เป็นต้นท้าวหน้าบ้านของเฮาเนาะจ้า แม่ให้เพิ่นมาปั๊มให้จ้า เดี๋ยวเฮาสิเอายอดมันไปแกงเนาะจ้า ไปแกงกะทิเนาะจ้า ต้มกะทิ ต้มกะทิยอดท้าวเนาะจ้า จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งส่วนประกอบกันเนาะจ้า ว่าสิมีหยังแด่เนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า นี่จ้า ส่วนประกอบของเฮาก็สิมี ยอดมะพร้าวอ่อนเนาะจ้า สะตอเด้อจ้า เม็ดสะตอเนาะจ้า น้ำมะพร้าวเด้อจ้า อันนี้น้ำมะพร้าวผสมน้ำกะทิเนาะจ้า ผสมหางกะทิเนาะจ้า มีชะอมเด้อจ้า แล้วก็กุ้งสดเนาะจ้า มีผักหวานนำเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า ต้องตั้งกระทะเด้อจ้า ใส่นี่เนาะจ้า น้ำกะทิเนาะจ้า ใส่หางกะทิเด้อจ้า อันนี้เฮาผสมน้ำมะพร้าวสดเด้อจ้า ตั้งไฟกลางเด้อจ้า ใส่นี่เนาะจ้า มะพร้าวอ่อนเนาะจ้า ยอดมะพร้าวจ้า ตามด้วยผักหวานเด้อจ้า สะตอเนาะจ้า หมากสะตอจ้า แล้วก็ชะอมเด้อจ้า ปรุงรสด้วยเกลือเด้อจ้า แล้วก็น้ำตาลเด้อจ้า ตามด้วยน้ำปลาเนาะจ้า แล้วก็กะปิเด้อจ้า แล้วสิรอให้หม้อเฮาเดือดเนาะจ้า รอให้หม้อเฮาฟดเนาะจ้า จ้าพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเฮาก็ฟดแล้วเนาะจ้า เดือดแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิใส่กุ้งลงไปเลยเด้อจ้า ใส่กุ้งสดเนาะจ้า ต้มให้กุ้งสุกอีกสักพักหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิปิดไฟเลยเด้อจ้า ปิดไฟเสิร์ฟเลยเด้อจ้า ตอนนี้ต้มยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดเฮาก็สุกแล้วเนาะจ้า เฮาสิไปเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้า สุดท้ายก็ใส่หัวกะทิเนาะจ้า ใส่หัวกะทิเข้มข้นเด้อจ้า ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ บ่ยากเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า